สวัสดีครับผมสวัสดีสมาชิกทุกท่านที่ชมติดตามชมในช่องนี้นะครับ วันนี้ก็จะมาเข้าศาสตร์ราหูพารวยเช่นเคยนะครับ มาจับดาวในอากาศให้แปรเปลี่ยนเป็นเงิน และแปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวแต่ละวันแต่ละมื้อกันครับมาในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ จิ้มในเบอร์โทรศัพท์ ก็สามารถที่จะ เสริมรายได้แต่ละวันนะครับ มาพิสูจน์กับผมดูได้นะครับมีสี่ดวงดาวเช่นเคยที่โคจรเข้ามานะครับอยู่ในตำแหน่งลาภะนะครับ นะครับมีดาวดวงแรกก็คือดาวราหูนะครับ เลขแปดนะครับอีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวจันทร์นะครับเลขสองนะครับ ตามต่อควบคู่กันมาก็คือดาวพฤหัสบดีครับอ่านะครับอีกดวงดาวดวงหนึ่งคือดาวพุธนะครับเลขสี่นะครับ จับ สองตัวหรือสามตัวนะครับที่ท่านถนัดนะครับ อ่าคราวนี้เราก็จะมามาเปรียบเทียบกันว่าไอ้ดวงดาวดวงนี้ก็คือแปดกับสี่เนี่ยถ้าใครมีเบอร์โทรศัพท์ ถือว่าเป็นคู่เสียนะครับ แปดกับสี่เนี่ยเป็นคู่เสียคุณมักจะมีอาจจะมีปัญหาเรื่องการถูกหลอกเรื่องคำพูดคำพูดนะครับหรือเอกสารเอกสารถูกหมกเม็ดนะครับเราไปเช็คในเบอร์โทรดูนะครับแล้วก็อันนี้ ถ้าใครอยากจะเข้าลิงก์ไลน์กลุ่มนะครับมีการวางตัวเลขแบบนี้ทุกวันมีหลากหลายอาจารย์หลากหลายแอดมินนะครับเชี่ยวชาญด้านศาสตร์การวางตัวเลขนะครับโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับมีสองช่องทางนะครับช่องทางแรกนะครับแอดไลน์ส่วนตัวมาครับศูนย์ หก สาม หก สอง เก้า เจ็ด สี่ ห้า หนึ่งนะครับช่องทางที่สองคือ ลิงก์ไลน์กลุ่มอยู่ใต้คลิปนี้แล้วก็เบอร์โทรนะครับอ่านะครับบอกมาจะจะมาหาค่ากับข้าวนะครับอ่านะครับมาพิสูจน์กับผมดูได้ครับ ว่าหาค่ากับข้าวได้จริงไหมครับมีสี่ดวงดาวนะครับเดี๋ยวนี้ณวันจันทร์ที่ยี่สิบห้านี้นะครับ อ่าวันนี้ก็ ท่านใดที่ติดตามชมก็ช่วยนากดถูกใจช่วยแชร์กดติดตามหน่อยนะครับเป็นขวัญกำลังใจนะครับอันนี้ขอจบคลิปนะเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับผม